สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ และก็ธนูจัดว่าเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ หรือถ้าใครทราบลัคนาก็สามารถดูจากลัคนาได้เลย ก็ยึดเป็นลัคนาเป็นหลักก็ได้นะคะ พลังงานนี้จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นการอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นั่นเองนะคะ ถ้าหากไปตรงกับสถานะไหนโดนกับคนไหนก็อาจจะตรงได้แค่เป็นบางคนเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยนะคะ อาจารย์แพทย์แนะนำให้คุณแอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยนั่นเองไม่ข้องเกี่ยวกับใครอ่านง่ายกว่า แล้วก็มีความแม่นยำชัดเจนมากกว่า อาจารย์แพทย์มีหลักในการดูดวงทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด สี่ สเต็ปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาอาจารย์แพทย์ก็จะ ให้รายละเอียดข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของแพ็กเกจในการดูดวงแต่ละสเต็ปให้ฟัง ซึ่งมันมีความแตกต่างกันในแง่ของการดูดวงค่ะนะคะ ถ้าเป็นการถามตอบอย่างเดียวก็จะจำกัดเวลาแค่ สามสิบ นาทีนะคะ หรือ หกสิบ นาทีก็จะเป็นอีกเรทราคาหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะการดูดวงแบบที่ อยากเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครบรอบ สิบสอง เดือนนับจากเดือนที่มาดูดวงนะคะ ก็จะต้องจองเป็นแพ็กเกจลูกแก้ว หรือเป็นแพ็กเกจที่เขาเรียกว่าลูกแก้วบวกไพ่สองชั้น ก็จะได้เป็นการพยากรณ์ที่แบบเต็มครบ ในแต่ละเดือนนะคะ คุณสามารถวางแผนได้ในระยะยาวนั่นเองกับการดูดวงด้วยลูกแก้วและไพ่ นะคะ ในหลักของอาจารย์แพทย์นั่นเอง เอาละค่ะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานความรักของเพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นเช่นไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Emperor ค่ะ Five of Wands The Magician Ace of Cups ปิดท้ายด้วย Three of Pentacles ค่ะ พลังงานหน้าไพ่บอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่า รับหน้าที่หรือการทำอะไรที่มันค่อนข้างจะ อ่า สำคัญสำคัญนะคะ ในเรื่องราวของการงานด้วยก็ได้ หรือในเรื่องราวของภาระเกี่ยวกับครอบครัวก็เป็นได้นะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการขัดแย้งกันในบางเรื่องบางราวกับคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณ ซึ่งมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่คนรักของคุณนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แต่ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็ทำให้คุณอยากจะแบบว่าหันหลังให้หรือไม่อยากที่จะต่อล้อต่อเถียงมากจนเกินไปนะคะ บางทีมันอาจก็จะทำให้คุณเนี่ย ถึงขั้นที่เขาเรียกว่างอนกันแล้วก็ ไปนอนบ้านคนอื่น ไปนอนบ้านพ่อแม่ ไปนอนบ้านเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าจากพลังงานหน้าไพ่ของชาวราศีธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ แต่พอเอ่อเวลาคุณคิดอยากจะทำอะไรปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดคนข้างเคียงของคุณเนี่ยไม่เห็นด้วยเนี่ย แล้วก็ ต่อต้านหรือขัดแย้งความคิดของคุณเนี่ยคุณก็รู้สึกไม่ค่อยพออกพอใจ แต่คุณก็จะแสดงออกโดยการ เขาเรียกว่ามี มี มีปฏิกิริยาโต้ตอบแบบ แบบไม่พูด แบบนิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็อาจจะห่างหายไป ไม่คุย เย็นชาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทำให้อีกฝ่ายแบบรู้สึกเอง เออ จะคุยน้อยลง จะไม่ค่อยที่จะแบบว่า ให้เขา ได้ร่วงรู้ว่าคุณไม่พอใจอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ บางทีภาวะอารมณ์ที่เขาเรียกว่ามัน รุนแรงเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดคำพูดที่มันบาดหมางกันทางความรู้สึกได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็เตือนให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเดินทางนะคะ การเดินทางครั้งนี้อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็เป็นได้ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปติดต่อเข้าไปเจรจาหรือการริเริ่มหรือการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคุณคุณชาวราศีธาตุไฟในช่วงเดือนนี้ พอคุณได้รับหน้าที่สำคัญสำคัญปุ๊บ คุณอาจจะไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ หรือเวลาที่คุณทำอะไรแล้วเนี่ยมีคนอื่นมาขัดแย้งกับคุณ คุณก็จะไม่ค่อยพออกพอใจ เพราะว่าดูแล้วคุณจะเป็นคนที่อยากจะควบคุม อยากจะดูแล แล้วก็อยากจะแสดงศักยภาพ อันนั้นให้อย่างเต็มที่ มันก็ส่งผลทำให้คนข้างเคียงของคุณเนี่ยมีปัญหากับคุณได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุไฟเป็นเช่นไร ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ Two of Pentacles ค่ะ Page of Pentacles Ten of Pentacles King of Wands Page of Wands นะคะ แต่ยังไงอ่ะคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุไฟอ่ะก็ยอมคุณนะอืมเพราะดูจากพลังงานหน้าไพ่ไพ่เด็กเยอะอ่ะไพ่เพจเยอะมากเลยนะคะเอ่อแล้วแต่คุณนี่คือมีพลังงานที่เหนือกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพูดอะไรคุณอ่าจะทำอะไรนะคะ ออกไอเดียอะไรเนี่ยบางที เขาอาจจะคัดง้างคุณแบบไอเดียแบบเด็กๆนะคะซึ่งคุณอาจจะใช้ เหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยมาพูดมาอธิบายทำให้เขาคล้อยตามได้ไม่ยากนะคะเพราะดูแล้วจากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ ก็บางทีเวลาถ้าขัดแย้งคุณก็จะเป็นอารมณ์ของเด็กๆงองแงอะไรประมาณนี้มากกว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องราวของความรักนะคะ ความรู้สึกที่ดีหรือความมั่นคงที่ดีในแง่ของความรักยังมีอยู่ค่อนข้างเต็มที่อยู่เหมือนกันนะคะแต่บางทีการแสดงออกของคนรักคู่ครองออกจะไปในแนวทางของการทำอะไรตามอำเภอใจมากกว่านะคะ ก็ บางทีอาจจะคิดอะไรได้ไม่ค่อยไกลเท่ากับคุณคุณชาวราศีธาตุไฟเพราะชาวราศีไฟเนี่ยพอเป็น Emperor ปุ๊บเนี่ยคิดมองการไกลมองถึงอนาคตแล้วบางทีก็อาจจะออกแนวบ้าอำนาจหน่อยๆแต่คนรักคู่ครองจะออกแนวแบบว่าเป็นเด็กน้อยเอาแต่ใจตัวเองนึกอยากทำอะไรก็ทำนึกอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็เปลี่ยนง่ายๆโดยที่บางทีมันก็ส่งผลทำให้เกิดการขัดแย้งกันได้บ้างในบางครั้งนั่นเองนะคะแต่สถานการณ์มันก็จะสามารถคลี่คลายไปได้ในที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กคนนี้ก็จะต้องยอมแพ้ของ ฤทธิเดชของชาวราศีธาตุไฟอยู่ดีนั่นแหละอ่านะคะมาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ The Sun ค่ะนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอืม Ten of Cups Three of Swords ขึ้นมา The Fool และ Six of Six of Cups นะคะอืม พลังงานเตือนว่ามันน่าจะมีเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกขัดแย้งกันขัดอกขัดใจกันเนื่องจากความเอาแต่ใจของใครบางคนอาจจะเป็นคุณชาวธาตุไฟก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นการที่เขาเรียกว่าทำอะไรไม่ค่อยรับผิดชอบของคนรักและคู่ครองก็เลยเกิดทำให้มีความคอนฟ lict กันเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแต่มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสัก กลางๆเดือนนะคะเหตุการณ์เหล่านี้มันอาจจะ เข้ามาทำให้คุณเป็นประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องอดทนแล้วก็ ตั้งสติให้มากๆ ถ้าเกิดเหตุหรือเกิดปัญหาความขัดแย้งกันยังไงก็แล้วแต่ อย่าพยายามใช้อารมณ์คุยกัน เพราะว่ายิ่งทำให้คำพูดคำจานะคะ สร้างบาดแผลให้เกิดขึ้นในหัวใจของกันและกันนะคะ แต่ในช่วง ท้ายๆปลายๆของปักนะคะ ปลายๆเดือนก็มีเหตุที่จะทำให้คุณได้เดินทางนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่หรือต่างจังหวัดนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วความสุขมันก็จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ความรักความปรารถนาดี หรือความเข้าอกเข้าใจมันก็จะเติมเต็มกันได้อีกครั้งในช่วงปลายเดือน เพราะฉะนั้นในช่วงกลางเดือนให้ระมัดระวังให้ดีน่าจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ แต่เรื่องราวความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ยก็ยัง เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะคะ ยังไม่ได้มี ร่องรอยของเขาเรียกสงครามเย็นหรือสงครามประสาทสักเท่าไหร่ แต่ให้ระมัดระวังคำพูดนั่นเองนะคะ ที่มันจะกระแทกใจกันนั่นเองนะคะ ในช่วงกลางๆเดือนค่ะ แต่สุดท้ายปลายเดือนแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะมาดูซิว่าไพ่ Romance Angel จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ Wedding ค่ะ This situation involves marriage. Romance feeling. Your feeling are real and worth exploring. New love, a new person had stir your romantic feeling. Children, your love life is being affected by children. อ่ะเขาบอกว่านะคะ ชีวิตความรักของคุณจะดีได้จะ complete ได้ พยายามนึกถึงส่วนรวมเข้าไว้ นึกถึงครอบครัวเข้าไว้นะคะ นึกถึงลูก นึกถึงบริวารนะคะ มันก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยสดสดชื่นสดใสกระปรี้กระเปร่าได้ แล้วก็มีช่วงเวลาแห่งความโรแมนติก ต่อกันได้ ตัวไพ่อะส่งเสริมในแง่ของความรักความสัมพันธ์อันดีเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวโดยมีเด็กเป็นตัวชักนำหรือเป็นสื่อกลางนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุอะไรที่ทำให้บาดหมางกันหรือขัดแย้งกันนะคะ รอสักพักหนึ่งให้อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็เอาลูกเข้ามาหรือมีบริวารก็เอาบริวารเข้ามา บางคนไม่มีลูกนะ เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ ก็ถือว่าเป็นบริวารอย่างหนึ่ง จะเป็นตัวกลางเชื่อมความสัมพันธ์ทำให้คุณสองคนคอนเน็กกันได้ง่ายขึ้นและความโรแมนติกอารมณ์ที่มัน ไปในทิศทางที่ดีมันก็จะกลับคืนมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงสถานะของคนคบคนคุยชาวราศีธาตุไฟกันแล้ว มาดูสิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไร High Priestess ขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ และตามมาด้วยไพ่เก้าเหรียญค่ะ Nine of Pentacles Judgment Five of Cups อืม และ King of King of Swords นะคะ อืม ถ้าอยู่ในสถานะของคนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรู้สึกของคุณ ณ ขณะนี้มันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนอยู่กับตัวเอง พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่า มันมีความคลุมเครือแอบแฝงกับความสัมพันธ์เนี้ย อืม นะคะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีอำนาจในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ เพราะดูแล้วชาวราศีธาตุไฟเนี่ยนะคะ น่าจะตกอยู่ในอันดับที่เขาเรียกว่าทำอะไรแล้วก็คือต้อง ต้องคอยตามความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้คุมเกมในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ อืม นะคะ คุณพยายามที่จะอยู่นิ่งๆกับตัวเอง พยายามที่จะแบบว่า อ่า ใช้ความผูกพันนะคะ ให้มันสตรอง ใช้ความผูกพันให้มันเป็นประโยชน์ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่คุณเจออยู่เนี่ย คุณเจอกับในเรื่องของการถูกปกปิด การถูกซ่อนเร้น หรือการทำอะไรที่มันยังไม่ชัดเจน ยังคลุมเครือในความสัมพันธ์นี้ อะไรประมาณนั้นนะคะ เนื่องจากว่าคุณยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณยังเข้าไม่ถึงโลกของเขาอย่างเต็มที่ พลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่เขาเรียกมีความสุขอยู่ในมุม มุม มุมหนึ่งของตัวเอง แต่ยังไม่ใช่เป็นมุมทั้งหมดของคนที่คุณคบ คนที่คุณคุย ทั้งๆที่คุณกับเขาก็มีความผูกพันกันมากพอสมควรทีเดียว แต่ไอ้ความผูกพันนั้นน่ะบางทีคุณก็พยายามที่จะทำให้มันแบบว่ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ผูกพันมากที่สุดกลับเป็นตัวคุณมากกว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ยังคงที่ยังใช้ ใช้ความผูกพันของคุณเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในฝั่งของเขาอย่างเดียว โดยที่เขายังไม่ ไม่เปิดเผยคุณในโลกของเขาอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของความรู้สึกของชาวราศีธาตุไฟในสถานะของคนคบคนคุยที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนมากนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มาดูซิว่าแล้วตัวเขาเป็นเช่นไร Ten of Cups อืม Nine of Wands Two of Wands Ace of Swords Seven of Pentacles อืม บางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานะของไปพบไปเจอกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นได้ เขาถึงให้ความชัดเจนอะไรกับคุณ มากไม่ได้ เนื่องจากตัวเขาเองเนี่ย เขาก็ยังมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาวะที่เขาเป็นอยู่ แต่เขายังไม่สามารถที่จะจัดการหรือเคลียร์ปัญหาเคลียร์ตัวเองได้ มันอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกมัดมือมัด อ่า เขาเรียกว่าอึดอัดน่ะ อืม นะคะ ปัญหารุมเร้ารอบด้านเข้ามาในชีวิตเขานะคะ เขาก็มองหาหนทางในการแก้ไขปัญหาอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่ามันยังหาทางออกไม่ได้นะคะ ยังหาทางออกไม่ได้ และอย่างหนึ่งก็คือมันติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยก็เป็นได้ การเงินหรือการมีธุรกิจธุรกรรมอะไรที่มันต้องร่วมกันกับครอบครัวกับคนรักเก่าหรือกับพลังงานเดิมๆ มันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนเบื่อหน่าย ใจก็อยากจะหลุดออกจากตรงนี้ แต่อีกใจนึงก็ยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นะคะ พลังงานมันเหมือนกับเป็นพลังงานที่เขาก็ยัง เหมือนเขามีพลังงานอื่นที่อยู่ในมือแล้ว แต่เขาก็ยังมองหาอะไรใหม่ๆ ซึ่งคุณอาจจะเป็นตัวเลือกใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาก็ได้นะคะ แล้วมันก็ทำให้เขามีความสุข ทำให้เขามีความรู้สึกดีนะคะ แต่ไอ้ความสุขความรู้สึกดีเนี้ย มันก็เป็นความสุขที่มันเกิดขึ้นแค่ตัวตนของเขาแค่ฝ่ายเดียว มันไม่ได้ได้รับการยอมรับกับคนรอบๆข้างของเขานะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้อาจจะเป็นความรักที่ซุกซ่อนไว้ เป็นความรักที่ยังเปิดเผยไม่ได้ ซึ่งมันมีความผูกพันต่อกันนะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะใช้ความผูกพันนั้นเพื่อที่จะนำตัวเองเข้าไป สู่แวดวงสังคมของคนคนนี้ที่เขาที่คุณคบที่คุณคุยได้อย่างเต็มที่นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร Ace of Cups Seven of Swords The Fool Queen of Wands Ten of Pentacles ในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าไม่คิดอะไรมาก คุณก็มีความสุขอยู่ในโลกของคุณไปก่อน อย่าเพิ่งเรียกร้องตำแหน่ง อย่าเพิ่งเรียกร้องความชัดเจนอะไร เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาให้คุณเนี่ยนะคะ ก็คือความรักเขามีให้คุณอยู่แล้วเต็มที่นะคะ มีความรู้สึกดี มีความรู้สึกเสน่หา มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า อืม อยากจะให้หวังดี อยากจะให้คุณเนี่ยได้พบกับสิ่งดีๆ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาให้คุณไม่ได้ก็คือสถานะ สถานะที่ เป็นสถานะที่สำคัญระหว่างคุณกับเขา เพราะดูสถานการณ์แล้วเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เพราะเนื่องจากว่า ตัวเขาเองน่าจะยึดติดกับสถานะทางสังคมอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถหลุดออกจากตรงนั้นได้ แม้ชีวิตการแต่งงานหรือความรักของเขาจะเต็มไปด้วยปัญหา มีเป็นมีอุปสรรคมากมายหลายอย่าง แต่มันเหมือนกับว่าพลังงานเก่าๆเขาค่อนข้างที่จะควบคุมบังเหียน ควบคุมชีวิตของเขาอย่างมาก ทำให้เขาขาดอิสระในการที่จะทำอะไรด้วยตัวของเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้ในเรื่องราวของความรักก็อาจจะเป็นความรักที่ยังต้องซุกซ่อนไว้นะคะ เป็นความรักที่แบบแอบกิน แอบลักกิน แอบขโมยกิน มีความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มให้ไป complete ได้ แต่ว่าคุณก็มีความสุขอยู่ในโลกของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคาดหวังความชัดเจนอาจจะยังไม่ได้ แต่ถ้าคาดหวังความรัก ความปรารถนาดี จากเขาคนนี้ของคุณ เขามีให้คุณอย่างเต็มที่ Ace of Cups ขึ้นมาเป็นใบแรกก็แสดงว่าใจของเขานะคะ อยู่ที่คุณ แต่ตัวของเขาอาจจะต้องอยู่ที่อีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะว่าสถานะทางสังคมมันยึดติดเขาไว้ มันทำให้เขาจะต้อง อ่า ต้อง ต้อง ต้องปล่อยชีวิตไปตามสถานะทางสังคมนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องราวของความรักความสุขเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณน่ะ มันก็ย่อมมีความสุขอยู่แล้วล่ะ แต่มันเป็นความสุขที่คุณเองก็รับรู้ได้ว่าเป็นความสุขที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูซิระหว่างคุณกับเขานี่มันคืออะไรนะคะ ไพ่ Romance Angel จะตอบอะไรได้อีก Calling in your soulmate อืม Separation Financial and career Trust Give your relationship a chance นะคะ คุณจะอาจจะเรียกเขาว่าเขาเป็น soulmate ของคุณก็ได้นะ เออ เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่ถูกชะตาต้องใจในหลายต่อหลายเรื่อง ในหลายต่อหลายอย่าง แต่ว่าการเป็น soulmate ไม่ได้หมายความหรือการันตีได้ว่ามันจะ success หรือประสบความสำเร็จที่จะได้อยู่ด้วยกันแบบตราบชั่วนิจนิรันดร์ เพราะว่ามันมี separation คือการแยกห่างห่างออกไป เป็นช่วงเวลาที่จะต้องแยกกัน เพราะอะไร เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของฐานะความมั่งคั่งมั่นคงในอนาคต ที่มันค้ำคอเขาอยู่ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ อ่า เปลี่ยนแปลงสถานะตรงนี้ได้ แต่เขาก็หวังอยากจะให้คุณเนี่ยเชื่อใจเขา เชื่อมั่นว่าความรักของเขาอยู่ที่คุณ แม้ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้มาอยู่ใกล้คุณนะคะ อืม มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะจัดการกับความสัมพันธ์นี้อย่างไรนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาอยู่เป็นตัวเลือกของใครคนนั้นแบบนี้ คุณน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านะคะ คุณก็ให้โอกาสตัวเองได้ออกไปเรียนรู้ความสัมพันธ์ใหม่ๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่า อืม ไม่เอาละ ฉันไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครละ อยากจะอยู่ตรงนี้ คุณก็ต้องยอมรับถึงสภาวะแบบนี้ให้ได้ เป็นสภาวะที่ไม่สามารถที่จะมีความสุขอย่างเปิดเผย มันเป็นความสุขที่คุณรู้กันเพียงแค่สองคน ซึ่งมันอาจจะไม่มีความสง่างาม เพราะฉะนั้นไพ่ก็ได้ให้แนวทางกับคุณมาแล้ว สิ่งที่คุณจะเลือกได้ก็คือชีวิตของตัวคุณเอง ว่าคุณจะเลือกให้ไปเป็นไปในแบบใด คุณเลือกได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ โอเค จบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ ชาวราศีธาตุไฟ พลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ Knight of Wands ค่ะ ตามด้วย Four of Pentacles Two of Wands King of Swords และ The Hierophant นะคะ อ่า ดูเหมือนว่าคุณมีความ เอ่อ มั่นคงทางอารมณ์นะคะ คุณรอคอยใครสักคน แต่คุณก็ไม่ได้ดิ้นรน คุณก็ไม่ได้ทุรนทุรายในการรอคอยนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปแหละ แบบปกติธรรมดา ทำงานไปนะคะ แล้วก็ติดต่อพบปะเจอเจอผู้คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วสักวันหนึ่งคนที่ใช่สำหรับคุณ เขาจะเข้ามาเอง คุณอาจจะคาดหวังขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรกับเทพเทวาที่ปกปักรักษาคุณอยู่ ถึงคนไกล ถึงคนที่เขาเรียกว่าคุณยังมองไม่เห็นว่าเป็นใครนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับมี อ่า มีภาพ ภาพจำหรือมีภาพของคนในใจของคุณอยู่แล้ว คุณอาจจะชอบคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขุม มีความลุ่มลึก หรือก็มีความเด็ดขาดทางอารมณ์อะไรประมาณนี้นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง อันเนี้ยอาจจะเป็นเหมือนไทป์ในใจของคุณว่า เออ คุณอยากได้คนประมาณนี้นะ อยากได้คนที่อายุมากกว่า หรือคนที่แบบจะเข้ามาเพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาคุณได้นะคะ แต่คุณก็พยายามรออย่างใจเย็นนะคะ คุณไม่ดิ้นรน ไม่ทุรนทุราย ไม่ไปวิ่งวุ่น เพื่อที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัด หรือว่าดึงคนที่ไม่ใช่เข้ามาโดยที่คุณไม่ได้เต็มใจจะรักเขา คุณรอได้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณคุณชาวธาตุไฟนั่นเองที่อยู่ในสถานะของคนโสดที่เป็นอยู่ณขณะนี้ เอามาดูซิมีใครเข้ามาไหมนะคะ The Emperor อืม The World โอ้ Six of Pentacles ค่ะ Ace of Pentacles และสุดท้ายนะคะ Queen of Swords ค่ะ อืม ถามว่ามีคนเข้ามาไหม ส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาติดต่อคอนแทคคุณน่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แทบจะทั้งนั้น หรืออาจจะเป็นคนไกล เจอจากโลกออนไลน์ก็เป็นได้นะคะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นกันนะคะ ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อยากให้คุณไปโฟกัสเลยนะ เวลาผู้ใหญ่ไปทำบุญที่ไหนตามเขาไปเลยค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะและเจอเจอคนที่อยู่ในสเปคของคุณก็เป็นได้นะคะ เพราะดูแล้วแนวโน้มคนที่เข้ามาโฟกัสคุณส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีอำนาจหน่อย อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นเจ้านายนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกค้าที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่งคือคุณอาจจะได้เจอคนต่างชาติก็ได้ เป็นคนไกล เป็นคนที่เจอในสภาวะของออนไลน์นะคะ ได้เจอ ได้เจอกัน ได้มีการเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ ซึ่งมันอาจจะยังไม่มีเรื่องราวของความรักเข้ามาเจือปน เพราะดูจากแนวโน้มพลังงานหน้าไพ่มันเป็นการติดต่อคอนแทคกันนะคะ เนื่องจาก อ่า เรื่องงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของชีวิตโดยรวมทั่วไปไปเจอ ไปเจอทักทายกันหรืออะไรต่างๆนานา มีเกณฑ์การเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้น ซึ่งดูซิว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาหรือไม่นะคะ Two of Pentacles ค่ะ Ace อ่า Seven of Wands ค่ะ Devil Queen of Pentacles และ Nine of Wands อ่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้พัฒนาเป็นเรื่องราวของความรัก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าถือว่าได้การ ได้ทำให้คุณได้เรียนรู้ผู้คนได้มากขึ้นนะคะ คนที่เข้ามาติดต่อคอนแทคบางทีก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ มีงานเข้ามาให้คุณจะต้องแบกรับภาระหน้าที่ มีการติดต่อ มีการสื่อสารกัน ซึ่งบางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องเข้าไปอยู่ในสังคมของคนที่เต็มไปด้วยเรื่องของผลประโยชน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะต้องทำงานอะไรที่มันหลากหลาย แล้วก็ได้พบปะเจอเจอผู้คนมากมาย แล้วมันก็ทำให้คุณต้องเข้าไปวนเวียนอยู่กับเรื่องของการเงิน เรื่องของการลงทุน เรื่องของผลประโยชน์เหล่านี้ อย่างที่เลี่ยงไม่ได้นั่นเอง แม้ว่าจะเบื่อแค่ไหนนะคะ ก็เฝ้ารอคนของคุณต่อไปเรื่อยๆนะคะ Stay optimistic about your love life เขาบอกว่าให้คิดบวกไว้ก่อน คิดในแง่บวกไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ อย่าพยายามคิดด้านลบนะคะ เพื่อดึงดูดพลังงานของคนที่ใช่เข้ามา เราก็ต้องคิดบวกไว้ แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธานะคะ ไว้ใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ และเขาเรียกว่าตัดพลังงานเก่าๆ หรือเรื่องราวเก่าๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด เขาว่า release delete your ex นะคะ ก็คืออปลดปล่อยพลังงานเดิมๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดช้ำใจนะคะ This could be the one นะคะ และ forgiving and learning นะคะ ให้เรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ เรียนรู้กับสิ่งผิดพลาดทั้งหลายที่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ใช่บางครั้งมันก็อาจจะยังมาไม่ถึง แต่ขอให้คุณเนี่ยอย่าหมดศรัทธานะคะ อย่าหมดศรัทธาในการที่จะรอคอยความรักดีๆ ให้คิดบวกไว้ก่อนและเชื่อมั่นศรัทธาตรงนี้นะคะ ไว้ใจว่านะคะ เมื่อที่เมื่อไหร่ที่คุณได้ ได้ได้ได้ปลดปล่อยพลังงานลบๆออกไปจากหัวใจคุณจากความคิดของคุณแล้วอะแล้วคุณเรียนรู้ที่จะให้อภัย เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความผิดพลาดต่างๆที่ผ่านมา คนที่ใช่นะคะ ก็จะปรากฏกายขึ้น อาจจะไม่ใช่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ก็อาจจะเป็นในช่วงอื่นก็ได้ในช่วงใดช่วงหนึ่ง และเมื่อถึงเวลาช่วงนั้นแล้วอาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้ละกันว่าคุณจะได้เจอเจอหรือเปล่านั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าใครชอบการอ่านไพ่ของอาจารย์แพทย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาลงให้เป็นประจำทุกวันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แพทย์ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย